อะไรนะชิบะหมาชิบะเหรอ อะไรนะเป็นเติมครบแล้วได้ท่าเต้น เป็นฉลามกิน M60 ก็ขออะไรเต็มไปหมดเลย นะนะ มีเป็น skin ซองควง EVO นะครับผม อันนี้เขาก็สุ่มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันนี้ก็จะมารีวิว นะครับผมว่าเดี๋ยวกลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนึงด้วยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว skin ซองควง EVO ครับแล้วก็หมาชิบะนะครับผมหมาชิบะนะครับผมมีหน้าที่นะครับผมคือแสดงเหตุรอบๆตัวนะ นี้ ดมกลิ่นนะครับผมทำเครื่องหมายหนึ่งในเห็ดอยู่รอบๆ180 วิ บนแผนที่150 วินาทีผู้ผมเพิ่งปลดล็อกเบอร์5นะครับผมก็จะรู้ว่าเป็นแบบแนวหาเห็ดนะ นี่นะครับผมก็เป็นแบบให้สุ่มนะผมก็มีแล้วนะมีหมดแล้วนะต้องเป็นในเที่ยนี่นะผมก็ไม่มีนะ ส่วนซอง EVO นะก็จะมีเป็นสีแดงสีเหลืองสีอันนี้แต่ผมเลือกใช้เป็นสีเขียวนะเพราะว่าไม่มีตังค์นะ นะครับผมดูกันนะครับแล้วมีท่าเต้นใหม่ด้วยนะครับผมเป็นท่าเต้นกับชิบะนะนี่แล้วก็ปึ้งครับผมโคตรเท่เลย นะครับส่วนสีที่ผมจะมารีวิวครับผมนี่ครับผม เป็น skin หน้าสีเขียวนะครับผม วันที่โลกล่มสลายสุดท้ายเหลือเพียงสีเขียว อัตราการยิงครับผมแล้วก็ระยะครับ ยิงไกลครับผมยิงไกล ประมาณแบบซองควงเลยนะครับผมแล้วก็ อัตราการยิงก็สายยิงเร็วนะแต่ความเร็ว reload นะครับผมก็ยิงเร็วนะครับผมเวลายิงเร็วกระสุนก็จะหมดเร็วนะแต่สายที่ยิงเบ้าครับผมหรือว่ายิงไม่โดนผมไม่แนะนำนะครับ อันนี้ก็จะมาบอกข้อดีข้อเสียนะ ในโซนฟรีสไตล์นะ ครับผมจะมาบอกนะว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไรนะครับ มาดูทางด้านข้อดีกันนะครับข้อดีนะครับก็คือ ยิงครับผมยิงกระสุนก็กระจายเหมือนเดิมแต่ไม่ค่อยกระจายครับผมแต่มันบวกอัตราการยิงเร็วมาครับผมทำให้หมดกระสุนหมดเร็วแล้วก็ reload ถือว่าช้ามากๆเลยนะครับผมแล้วยิงไกลพอๆกับซองควงเลยนะครับผมซึ่งซองควงนี่บอกว่ายิงไกลแล้วนะแต่อันนี้ก็ยิงไกลเท่าซองควงเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมโอ้ยเสียงรบกวนเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับผม ครับผมดูนะ นี่ครับยิงหมดโคตรไวเลยนะ คือเสียงเกมมันบั๊กนะผมอาจจะไม่ได้ยินเสียง นะผมไป โอเค นะครับผมก็ยิงรัวมากแล้วก็ reload กระสุนช้ามากนะครับผม1 2 3 4 5 6 6เป็นเวลา6 วินาทีนะถือว่าช้ามากๆเลยนะแล้วก็ยิงไกลขึ้นนะครับผมเราจะดูกันว่ามันยิงไกลจริงไหม มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมในโหมดเฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวมันเดี๋ยวเขายิงหัวแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
แป๊บแป๊บแป๊บนะครับผมโอ้ยเอาใหม่เอามาผมจริงจังละเมื่อกี้ไม่มีสมาธินะครับผมถือว่ายิงรัวมากเลยนะ คือหมดแม็กนี่ตายได้เลยนะผมสามารถแบบสายยิงไปทำ damage ไวนะ ผมว่าอันนี้น่าจะดีลองลงมาจากสีแดงนะ ไม่มีตังค์นะ แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยมา เฮ้ยเอามาเอามามา เข้ามา แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บโทรศัพท์โคตร lag เลย super lag โทรศัพท์ super lag นะแป๊บแป๊บนึงผมขอปรับค่าโทรศัพท์แป๊บนึงโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเค แตกไป แตกไปเฮ้ยโทรศัพท์ลื่นขึ้นเยอะเลย ว้าวว้าวว้าวลื่นขึ้นเยอะครับแต่ก็มีความกระตุกนะเพราะว่า นะผมถือว่ายิงเร็วมากแล้วก็แต่ reload ช้ามากครับสู้พวกซองความ กระบาแตกไปครับผมก็เขาโง่เกินไปเขาไม่ยิงผมแบบนี้แป๊บแป๊บแป๊บเอ้ยแหลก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  <laughs> ผมแหลกมากเลย ผมก็ยังไม่อยากค่อยอยากเวลาคือเวลาผมอัดคลิปทีใดอะมันจะแหลกทุกทีเลยนะครับผม แล้วก็เปลืองเมมด้วยนะครับปึ๊บ บ้าบ้าบ้า skin นี้ก็มีประโยชน์อยู่นะ เข้าหัวแต่ หัวอะไรเนี่ย นะครับผมแป๊บนึง โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาสรุปนะครับผม skin ลูกซองสีเขียวนะครับผมเป็นสีเขียวนะครับผมเป็นลายวันดิ้นโลกนะครับรอบๆของปืนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่มีแบบนี้นะครับผมนะแล้วเวลายิงครับผมจะยิงรัวมากๆนะครับผมแล้วก็ reload ช้าครับผมคือข้อเสียนะยิงรัวแบบใครแบบมาทีละตี้มาสี่ตี้นะครับผมแล้ว คือ ปืนนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่เล่นชอบเล่น1-4นะเวลาเข้ามารุมนะผมบางครั้งนะครับผมยิงไป นะ แป๊บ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 โอเคมา ปึ๊บ ยิงบูดไปสมมติยิงบูด ยิงบูดไปยิงบูดไปแบบลากหัวผิดนะครับผมแล้วมันเหลืออีก4คนไง สมมตินี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งนะสมมตินี่ดาวหนึ่ง ดาวสอง นะครับผม บูดไป2ทีเสร็จปั๊บเราก็ต้องมา reload กระสุนใช่ไหมครับผมแล้วเขามีโอกาสสวนกลับได้นะครับผมนี่คือข้อเสีย นะครับผม นำดูครับ damage นะครับผมที่หัวนะปั้ง ผมเล็งไม่ดีเอง ผมเล็งไม่ดีเองนะแป๊บนึงนะ โอ้ damage มันกระจายนะแป๊บนึงแป๊บแป๊บ ตรงปังนะครับผมปัง143อะ damage ขึ้นมาอันเดียวนะ reload ช้ามากเลยอะโอ้โหไม่ชอบ ปังปัง นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ มารีวิวคนนี้แค่นี้นะส่วนที่บาส โต นะผมที่บาผมความมารีวิวก็แล้วกัน นะครับผม นั้นก็ทำผมจะทำคลิปแยกนะแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวก็ปิดท้ายสัตว์นี่นั่นเล่นกับชิบะนะ ไปเลยบ๊ายบาย